เพ็ญโสมส่องผ่องพราวสกาวฟ้า เพ็ญแสงแห่งพระกรุณาสง่าสี พระมิ่งขวัญปวงราชนาถนารี ทรงพระเกษมเปรมปรีจีรังการ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน และบริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร 13 กรกฎาคม 2564 ปุ๊กกระมุ้ยมาแล้วนะคะ
ค่ะ
สดใสยามเช้า เพราะว่าเรามีข่าวสารด้านการเกษตรที่จะทำให้คุณผู้ชมทำการเกษตรง่ายขึ้นนะคะ
อืม
วันนี้ในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายประสิทธิ์ สงนุ้ยผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ริเริ่มโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 บรรเทาปัญหาการว่างงานลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคการเกษตรกรรมไปสู่ภาคอื่นๆและสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่นให้มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหารมีทางเลือกมีอาหารมีอาชีพมีความอุดมสมบูรณ์โดยมีการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินได้มาดูแลเกษตรกรในการขุดสระกักเก็บน้ำสำหรับใช้เพื่อการเกษตรแนะนำวิธีการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อให้พื้นที่มีความเหมาะสมโดยในจังหวัดราชบุรีมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน59รายโครงการนี้นอกจากจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นแล้วยังช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาวเกษตรกรสามารถเลี้ยงตนเองและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน
ของจังหวัดราชบุรีเนี่ยเรา ดำเนินการขุดสระให้กับเกษตรกรก็ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ สำหรับสระของคุณประสิทธิ์ตรงนี้นะฮะเราขุดมาน่าจะประมาณ กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากขุดสระเสร็จตรงนี้เราก็ เตรียมที่จะปรับปรุงดิน ตรงนี้เพื่อจะปลูกพืชผักต่างๆฮะปลูกไม้ป่าพืช นาข้าวพวกนี้ซึ่งทางพัฒนาที่ดินเนี่ยมี ปัจจัยหลายๆตัวที่จะมาช่วย ในการปรับปรุงตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าว เป็นการปรุงดินแล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยหมักนะ ปอเทืองสำหรับ ปรับปรุงดินในพื้นที่นาข้าวตรงนี้ครับ
ที่ตรงนี้มี 3 ไร่ 2 งาน แบ่งเป็น ปลูกบ้าน 10% บ่อ 30 พืช สวน แล้วก็นาอีกอย่างละ 30 สนับสนุนการขุดบ่อ แล้วก็ ต้นไม้ เอามาปลูกให้เรา ก็สอนให้เราทำ ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ก็คืออย่างน้ำหมักก็ มีปุ๋ยพอดอกับน้ำผลไม้ให้เรา แล้วก็ ผสมพวกกากน้ำตาลพวกอะไรเนี่ยใช้ประโยชน์ก็คือใส่ให้พืชเรา งอกงามเจริญ
จังหวัดจันทบุรีจัดงานยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดในพื้นที่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวสวนทุเรียนจันทร์ตำบลชากไทยอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวเปิดงานยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่จังหวัดจันทบุรีแบบออนไลน์โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับด้านนางปัทมานามวงเกษตรจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าสืบเนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรได้รับมอบหมายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 ภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงและนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีความหลากหลายสมัยใหม่มาต่อยอดในการสร้างคุณภาพมาตรฐานแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มเพิ่มคุณภาพผลผลิตเชื่อมโยงตลาดและมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในส่วนของจังหวัดจันทบุรีมีกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ทั้งสิ้นจำนวน 66 แปลงในจำนวนนี้มีแปลงใหญ่ที่ผ่านการรับรองและอยู่ในระบบของกรมส่งเสริมการเกษตรและเป็นแปลงใหญ่ที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนประเภทนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อเข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวนทั้งสิ้น 28 แปลงรวมจำนวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 1,274 ราย พื้นที่ 694 ไร่ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนตามโครงการ รวมทั้งสิ้นประมาณ 67.8 ล้านบาท ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วม ล้วนเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง สามารถพัฒนาต่อยอดนำระบบเกษตรสมัยใหม่ เทคโนโลยี นวัตกรรม มาพัฒนาการผลิต พร้อมทั้งการเชื่อมโยงตลาด สร้างโอกาสทางการค้า โดยมีเกษตรกรสมาชิกเป็นหลักในการขับเคลื่อนดำเนินการ เพื่อเสริมศักยภาพการบริหารจัดการแปลงใหญ่ ส่งผลให้เศรษฐกิจในระดับครัวเรือน ชุมชน เกิดความมั่นคงด้านเศรษฐกิจฐานราก และการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรกรตัวอย่างนะคะที่เขาพลิกชีวิตค่ะจากการทำการเกษตรแบบไม่มีองค์ความรู้หันมาทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่นะคะเรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ